สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้นะคะก็เป็นคืนวันเสาร์นะคะ เราก็มีนัดกับครอบครัวนะคะของพ่อบ้านเรานะคะ ประมาณทั้งหมดนะคะ รวมเด็กๆของเราด้วยนะคะ ประมาณ 15 คนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปเดินดูไฟคริสต์มาสกันนะคะ ปกตินะคะเกดก็จะขับรถนะคะ ไปดูไฟนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปีนี้นะคะก็จะเป็นมาที่นี่นะคะ จะเป็นการเดินนะคะ ไม่ใช่เป็นการขับรถนะคะเนี่ยนะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านเกดมากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดินไปดื่มไปนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นฟรีนะคะเขาให้ชิมฟรีนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนะคะ ก็จะมีอีกซุ้มหนึ่งนะคะ แต่ต้องเสียเงินนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า appetizer นิดหน่อยนะคะ เป็น drink นะคะ ก่อนที่จะไปกินอาหารไปดินเนอร์กันนะคะเนี่ยนะคะ ก็เดินก็นิดหน่อยนะคะ เหนื่อยนะคะ แต่ก็ไม่มากนะคะ เพราะว่าไฟสวยนะคะ ดูกันไปเพลินๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เสียค่าเข้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเกดก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ จองไว้นานแล้วนะคะเนี่ยถ่ายรูปเด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิ 3 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ไฟสวยงามนะคะ ก็ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่นะคะ คนเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากให้ชมกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตามเพจเกดนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะเนี่ยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็สนุกสนานกันเลยนะคะ กลับบ้านกันดึกนะคะ เด็กๆสนุกกันมากนะคะ เดี๋ยวเดินเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทานดินเนอร์กันนะคะ เดี๋ยวดินเนอร์นี่เกดก็ไม่ได้ถ่ายเยอะมากนะคะ เพราะว่าก็คนในร้านเยอะมากนะคะที่นี่นะคะ วันเสาร์นะคะ นี่นะคะ เอาบรรยากาศไฟมาให้ชมกันนะคะที่นี่นะคะ รัฐนิวแฮมเชอร์นะคะ อยู่ทางเหนือนะคะ บ๊ายบายค่ะ